วิธีแก้โหลดภาพจาก Canva แล้วติดลายน้ำแบบนี้ทำยังไง ไปดูกันเลยค่ะ
การที่ภาพของเราติดลายน้ำเนี่ยก็เพราะว่าเราใช้องค์ประกอบที่มีสัญลักษณ์โปรหรือว่ารูปมงกุฎแบบนี้ค่ะ วิธีแก้แรกที่เกียร์แนะนำก็คือให้เราเลือกใช้องค์ประกอบหรือภาพที่ไม่มีสัญลักษณ์มงกุฎหรือว่าโปรค่ะ ซึ่งแบบฟรีเนี่ยก็มีสวยๆ แล้วก็มีให้เราเลือกใช้เยอะมากเลยค่ะ แต่ถ้าเราชอบภาพนั้นมากๆ หรือว่าไม่สามารถหาทดแทนได้ก็ต้องซื้อลิขสิทธิ์ภาพเอานะคะ ให้เราไปที่ภาพของเรานะคะ แล้วก็กดตรง remove watermark ค่ะ ตรงนี้ก็จะโชว์ว่ามันมีองค์ประกอบหรือว่าภาพไหนบ้างนะคะ ที่เป็นแบบพรีเมียมที่เราจะต้องเสียเงินค่ะ ตรงนี้เพื่อนๆสามารถอัปเกรดเป็น Canva Pro ได้ค่ะ ก็จะมีทั้งแบบรายเดือนแล้วก็แบบรายปี แต่สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่รู้สึกว่าไม่ได้ใช้งานบ่อยนะคะ ก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือให้เรากดตรงจุด 3 จุดตรงนี้นะ พอเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีการจ่ายเงินที่เป็นแบบรายครั้งหรือว่าแบบซื้อเครดิตค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ แต่ละ element องค์ประกอบเนี่ยก็จะมีเครดิตที่แตกต่างกันค่ะ โดยเครดิตเนี่ยก็จะมีทั้งแบบ 20 50 แล้วก็ 100 เพื่อนๆ ก็สามารถเลือกซื้อเป็นแบบรายครั้ง